สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนไปดู ศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองบ้านหินสองก้อน จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะ สังเกตป้ายบริเวณซ้ายมือนะคะ นั่นก็คือศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองจะตรงข้ามกับเก๋ดินสอพองค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองบ้านหินสองก้อนนะคะ แล้วก็จะมาเจอกับปราชญ์ท้องถิ่นหรือว่าปราชญ์ชุมชนของเราป้าน้อยนั่นเองนะคะ ป้าน้อยช่วยแนะนำเรื่องดินสอพองหน่อยค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไงแล้วก็เกิดจากที่ไหน
ดินสอพองนี้มีมาตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วลูก เขาจะเอาตัวดินสอพองสมัยก่อนไม่มีแป้ง
Wow.
เขาจะใช้ดินลูก ไปผสมกับน้ำสมัยก่อนยังไม่มีอย่างนี้นะลูกยังไม่ได้หยอดอย่างนี้ เขาจะใช้ใบตองใช้หยดเอา แล้วเขาก็จะมาปะแป้งเวลารับแขกบ้านแขกเมืองนะลูก
Wow.
ประโยชน์ของดินสอพองใช้พอกไข่เค็ม ผสมสมุนไพรน้ำอบไทยธูปหอม ขัดเครื่องเงินอุดรอยรั่วของไม้ แล้วก็ทำเป็นสมุนไพรต่างๆ แล้วก็ที่เขาต้องการมากคือเอาตัวดินสอพอง ไปจับกะลาปาล์มภาคใต้ลูกสกัดน้ำมัน
ขั้นตอนการทำดินสอพอง
แล้วก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็สูบใหม่แล้วก็ปล่อยออกแล้วก็สูบใหม่
อ่ะ
ใหญ่อันนี้เอาไปทำอะไรเหรอคะ
อันนี้เข้าโรงงานอุตสาหกรรมลูก
คุณทำอะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ย โอ้โห
<laughs>